สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ มูลนิธิของเราค่ะ ได้รับการติดต่อเพื่อขอคำปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยจากกรณีที่ถูกตามรังควานหรือว่าถูกข่มขู่คุกคามทั้งจากแฟนเก่า อดีตสามีหรือว่าอดีตภรรยาค่ะ ซึ่งการคุกคามเนี่ยนะคะมาในหลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ทั้งการส่งข้อความมาอาจจะส่งมาทางไลน์ทางแชทหรือว่าไปโพสต์ข้อความด่าทอในโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งข้อความก็อาจจะมีทั้งการแบบข่มขู่ว่าจะมีทั้งปล่อยรูปโป๊บ้างละนะคะข่มขู่ว่าจะมาทำร้ายบ้างละนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงบางคนเนี่ยก็ถูกมาตามรังควานถึงที่บ้าน
ติดตามมาเลย
ใช่ค่ะ มาที่ทำงานมาจนรบกวนทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ หรือบางรายนะคะ หนักมากกว่าก็คือบุกมาถึงบ้านแล้วมาทำลายข้าวของมาทุบตีมาพังบ้านเราเพื่อที่จะบุกเข้ามาในที่พักอาศัยของเราค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ เราเลยมีคำแนะนำในการดูแลตัวเองเบื้องต้นมาฝากค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ขอแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่1นะคะ มาแบบประชิดตัวมาถึงบ้าน มาเคาะประตู หรือมาป้วนเปี้ยนอยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ สิ่งที่ต้องทำลำดับแรกเลยค่ะ 1 เลยนะคะ คือตั้งสติค่ะ เมื่อตั้งสติได้แล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปที่ 191 นะคะ แจ้งตำรวจค่ะว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรขึ้นกับเรานะคะ ในกรณีที่เขาทำลายข้าวของนะคะ เคาะประตูบ้านแบบรุนแรงเหมือนพยายามที่จะบุกเข้ามาภายในบ้าน อันนี้ยิ่งต้องแจ้งนะคะ ขอให้คุณตำรวจรีบมาช่วยเราโดยเร็วเลยนะคะ และหากเป็นไปได้นะคะ ขอชื่อนะคะกับยศหรือตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เราคุยด้วยนะคะ จดเอาไว้ด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ โทรหาเพื่อนสนิทนะคะ คนที่เราไว้ใจนะคะ ว่าตอนนี้ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเราแล้วนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเราและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาสามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้นะคะ หากเป็นไปได้ขอให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ ขณะที่รอนะคะ พยายามนะคะ รอตำรวจ ตำรวจยังไม่มานะคะ พยายามอย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะคะ หรือพูดคุยกันกับคนที่มาตามรังควานนะคะ เพราะว่าการต่อล้อต่อเถียงนะคะ อาจจะทำให้เกิดการยั่วยุโทสะนะคะ ทำให้เขาโกรธนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เหตุการณ์หรือสถานการณ์นะคะ รุนแรงมากยิ่งขึ้น ลำดับต่อมานะคะ หากเขาต้องการที่จะพูดคุยกันกับเราขอเข้ามาในบ้านนะคะ กรณีนี้นะคะก็ไม่แนะนำอีกเหมือนกันนะคะ ขอให้คุณนะคะ คุยกันผ่านประตูที่ล็อกเลยค่ะ หรือนะคะ แนะนำให้คุณนะคะ นัดกับคุยนะคะ กับเขาในเวลาอื่นนะคะ ไปเจอกันตอนกลางวัน พาเพื่อนไปด้วย ไปเจอกันในที่สาธารณะแทนที่จะมาตกลงกันภายในห้อง2คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากอยู่คนเดียวหรืออยู่ในยามวิกาลนะคะ อีกอย่างนะคะ หากเกิดการทำร้ายร่างกายนะคะ ขอให้คุณนะคะ เก็บหลักฐานนะคะ โดยการไปที่โรงพยาบาลขอใบรับรองแพทย์นะคะ เก็บบันทึกหลักฐานนะคะ ทางการแพทย์นะว่ามีบาดแผลตรงไหนบ้าง และนำหลักฐานนั้นนะคะ ไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความค่ะ หลักฐานนะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ สามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บหลักฐานเหล่านี้ไว้ให้ดีนะคะ รวมทั้งทำสำเนาไว้ด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ การบอกเพื่อนหรือคนที่เราไว้ใจก็จะสามารถช่วยเราได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนสามารถช่วยเราได้และอีกอย่างหนึ่งสามารถเป็นหูเป็นตาให้เราได้ด้วยค่ะ แบบที่2นะคะ มาตามรังควานมาให้เห็นแบบไกลๆบ้างนะคะ ให้รู้ว่าตอนนี้กำลังติดตามเราอยู่นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่บ้านหรือที่ทำงานก็ตาม สิ่งที่ต้องทำลำดับแรกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งสติเอาไว้ให้ดีค่ะ บอกเพื่อนหรือคนที่เราไว้ใจทั้งในที่บ้านและที่ทำงานนะคะ ว่าตอนนี้กำลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเรานะคะ เขาจะได้คอยเป็นหูเป็นตาให้กับเราด้วยนะคะลำดับถัดมาอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรานิดนึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้าออกบ้านไปที่ทำงานนะคะ เวลาที่เราเคยใช้เป็นปกติอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงค่ะ ทานข้าวร้านไหนประจำก็สลับสับเปลี่ยนไปบ้างนะคะ การทำเช่นนี้จะทำให้คนที่ตามรังควานเราเนี่ยนะคะ คาดเดาไม่ถูกว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ การกลับบ้านตามลำพังตอนกลางคืนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ หากไม่สามารถนะคะทำได้เนาะไม่ต้องกลับบ้านกลางคืนเนี่ยแหละ เพราะว่างานเลิกดึก กรณีนี้นะคะขอให้ตั้งสติไว้ให้ดีอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าการเล่นโทรศัพท์สติของคุณจะอยู่ที่โทรศัพท์เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะให้ลืมโทรศัพท์ไปเลยค่ะ ให้ดูนะคะเดินยามวิกาลคนเดียวก็ให้สังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวมีคนตามมาหรือเปล่า ถ้าเกิดมีคนตามมาอาจจะเดินย้อนกลับมาก่อนนะคะ แล้วก็มีคนเดินพลุกพล่านถึงเดิน เข้าไปในซอยพร้อมกันกับเพื่อนคนอื่นๆ อันนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่สามารถทำได้ก็คือการลดนะคะ การอัปเดตหรือการโพสต์นะคะ status ข้อความต่างๆในโซเชียลมีเดียนะคะว่าเราทำอะไรที่ไหนอยู่กับใคร กรณีนี้ก็สามารถทำให้คนที่ติดตามเรานะคะ สามารถที่จะตามเราไปได้จากการโพสต์ข้อความนี้ของเราเช่นเดียวกันค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ กรณีที่ไม่ให้เห็นตัวค่ะ มาเป็นข้อความบ้าง ข้อความเสียงบ้าง วิดีโอบ้าง มาขู่มาคุกคามนะคะ ในกรณีนี้เหมือนเดิมค่ะ แจ้งเพื่อนหรือคนที่เราไว้ใจนะคะ ว่ากำลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเรา เขาจะได้คอยช่วยเหลือและเป็นหูเป็นตาให้กับเรานะคะ ลำดับต่อมาค่ะ บล็อกให้หมดทุกช่องทางที่สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเขาไปสร้าง account ใหม่ก็ตามไป บล็อกใหม่เหมือนกันนะคะ การบล็อกก็จะไม่ได้รับ เราก็จะไม่ได้รับข้อความของเขาอย่างหนึ่งแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คืองดอัปเดต status ของคุณนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่ ฉันทำอะไรอยู่บ้าง เกิดอะไรขึ้นกับฉันนะคะ เรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับเรานะคะ พยายามงดนะคะ การเผยแพร่ เพราะว่าจริงๆแล้วเราบล็อกเขาแล้วนะคะ บางทีเราโพสต์ไปเขาก็สามารถที่จะดูได้จากเพื่อนของเราหรือเพื่อนของเพื่อนของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ การบล็อกเขาแล้วก็การงดอัปเดต status ของเรานะคะ มันก็จะช่วยลดการติดตามนะคะ การคุกคามหรือการคุกคามนะคะของเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ เก็บหลักฐานเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอนะคะ วิดีโอเสียงนะคะทำสำเนาไว้ และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรโพสต์นะคะ ภาพหรือวิดีโอเสียงเหล่านี้ในที่สาธารณะนะคะ เก็บไว้ดำเนินคดีเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าค่ะ
จากข้อแนะนำในการดูแลเบื้องต้นที่พี่เบียร์ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คราวนี้ลองมาดูค่ะว่าในทางกฎหมายเนี่ยเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็ในกรณีแรกถ้าหากเกิดการ รังควานหรือว่าถูกข่มขู่คุกคามมาทางข้อความนะคะ ก็เหมือนกับที่พี่เบียร์แนะนำไปเลยนะคะ ว่าให้ตัดทุกช่องทางเนาะ คราวนี้ สิ่งที่สามารถทำได้เพิ่มเติมก็คือการไปลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ ความสำคัญของการลงบันทึกประจำวันนะคะ ก็คือการที่ทำให้ตำรวจเนี่ยได้รับทราบว่ามันมีเหตุการณ์ตามรังควาน มันมีเหตุการณ์ถูกข่มขู่คุกคามอันเนี้ยเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากขึ้นกับเรา หรือเกิดเหตุการณ์อื่นๆนะคะ ในอนาคตตำรวจค่ะ ก็จะมีหลักฐานลงบันทึกประจำวันของเราอันนี้ไว้ และตำรวจเองก็อาจจะสามารถสันนิษฐานได้ในเบื้องต้นว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครค่ะ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปลงบันทึกประจำวันนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องเก็บหลักฐานการตามรังควานและคุกคามไว้ทั้งหมดค่ะ การเก็บหลักฐานนะคะ เราสามารถทำได้ด้วยการอย่างแรกเลยค่ะ capture หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ หรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ที่เราได้รับข้อความนะคะ ทั้งไม่ว่าจากแชทหรือว่าการค้นในโซเชียลมีเดียต่างๆ แคปไว้ให้หมดเลยค่ะ แคปทุกอย่างทุกข้อความที่เขาส่งมาด่าทอทำร้ายหรือมาข่มขู่เรานะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดมีการส่งมาเป็นรูปหรือว่าส่งมาเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นไฟล์เสียงนะคะ ก็ให้เซฟลงในมือถือของเราหรือว่าอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อัดเสียงอื่นๆนะคะ จากนั้นค่ะ นำรูปนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอทุกอย่างเนี่ยเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เน้นย้ำอีกทีเหมือนที่พี่เบียร์ได้แนะนำไปเมื่อกี้นะคะว่าทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้ปริ้นออกมาด้วยใส่กระดาษเก็บไว้เพื่อที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้เก็บไว้ที่เราเนาะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ง่ายต่อการที่เราจะนำไปลงบันทึกประจำวันหรือว่าลงไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเขามาพังทำลายทรัพย์สินที่บ้านเราหรือบุกมาที่บ้านเรานะคะ หรือว่าในกรณีที่ร้ายกว่านั้นก็คือเราถูกทำร้ายร่างกายนะคะ การทำร้ายร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนนะคะ การทำแค่ให้มีรอยช้ำหรือว่าจะบาดเจ็บเลือดตกยางออกเนี่ย แนะนำว่าจะต้องแจ้งความดำเนินคดีค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ ตามที่พี่เบียร์ได้บอกเนาะ อย่างแรกเลยคือตั้งสติ ถ้าเกิดเหตุการณ์กับเราเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่2ถ้าเกิดการทำร้ายร่างกายนะคะ ให้ไปหาหมอนะคะ เพื่อให้หมอเนี่ยตรวจเช็คว่าเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างนะคะ และสิ่งที่เราทำได้อย่างนึงก็คือถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ ว่าเรามีบาดแผลเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ ก็รวมกันกับสมมติว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เคยมีการถูกตามรังควานหรือคุกคามด้วยข้อความนะคะ ก็นำหลักฐานอันเดิมเนี่ยที่เราเคยเก็บไว้นะคะ รวบรวมพร้อมกันกับภาพเหตุการณ์ของการถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกคุกคามจากที่บ้านนะคะ แล้วนำหลักฐานทั้งหมดค่ะ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อย่างที่พี่เบียร์แนะนำไปนี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะว่าให้เรานะคะทำสำเนาเอกสารทุกอย่างที่เรานำส่งตำรวจไว้นะคะ แล้วอย่าลืมลงวันที่ลงเวลาและขอชื่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับเรื่องร้องเรียนของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ ไม่แนะนำให้โพสต์ในโซเชียลมีเดียเพราะว่าอาจจะเป็นการยุยงผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยให้กลับมาทำร้ายเราได้ รวมไปถึงมันจะมีผลต่อรูปคดีในอนาคตค่ะ นอกจากการลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ เรายังสามารถ ร้องทุกข์ร้องเรียนค่ะจากหน่วยงานราชการอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอ หรือศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัด หรือสำนักงานยุติธรรมประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากอยากขอคำแนะนำทางกฎหมายก็สามารถโทรไปได้ที่สายด่วนยุติธรรม หรือสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ถ้าหากเรารู้สึกเครียดเป็นกังวลไม่สบายใจเนาะก็สามารถโทรไปขอคำปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หรือติดต่อมาที่มูลนิธิกลุ่มปรารถนาดีค่ะ